สวัสดีค่ะเด
ค่ะ ส็วัสดีค่ะ
กๆ สวัสดีค่ะครูแอ
สวัสดีค่ะครูจอย
น กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ จากเมื่อวานนะครูแอนเนาะเราสอนเรื่องนกสองตัวไปแล้ว
ค่ะ
นกกระจิบกับนกกระจอก เด็กๆจำได้ไหมคะ วันนี้ครูจอยกับครูแอนก็มีเรื่องสัตว์มาฝากเด็กๆอีกเนาะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นสัตว์ตัวยังไงคะครูแอน
อุ้ยตัวใหญ่มากค่ะ
อ๋อ สัตว์ตัวใหญ่มาก แถมมีหูเป็นยังไงคะ
อู้หูก็ใหญ่ค่ะ
โอ้ หูก็ใหญ่ มีอะไรอีกนะครูแอน
จมูกยาวๆไงคะ
โอ้โห มีจมูกยาวๆด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือตัวอะไร ใครตอบได้แล้วบ้างเอ่ย
ตอกติ๊กตอก
อ๋อ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ตอบถูกหรือเปล่าคะ วันนี้ครูจอยกับครูแอนก็มีเพลงเกี่ยวกับช้างมาฝากเด็กๆนะครูแอนเนาะ
ค่ะ
พร้อมทำท่าประกอบด้วย เอ๊ะเด็กๆเคยฟังไหมคะ ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วทุกคนยืนขึ้นเลยค่ะ
ยืนพร้อมค่ะ
ใช่แล้วเราจะมาพร้อมกันนะครูแอนเนาะ
ค่ะครูแอนพร้อมค่ะ
ใช่แล้วครูจอยก็พร้อมแล้วเด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วมาเลยค่ะ 1 2 3ช้างช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างไหมคะ
น้องเคยเห็นช้างไหมนะ ช้างมันมีงวงมีงามีใบหูนะ ตามันตี
ตามันตี
ช้างมันตัวใหญ่กินใบไม้ในป่ามากมี
ตัวใหญ่
เวลาที่มันจะหลับ ยืนก็หลับนอนก็หลับดี อายุยืนเป็น10 ปี ออกลูกทีปีละตัว อายุยืนเป็น10 ปี ออกลูกทีปีละตัว เป็นยังไงคะทันไหมคะ ถ้าเกิดใครยังจำท่าไม่ได้ เรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างไหมนะ ช้างมันมีงวงมีงามีใบหูนะ ตามันตี ช้างมันตัวใหญ่กินใบไม้ในป่ามากมี เวลาที่มันจะหลับ ยืนก็หลับนอนก็หลับดี อายุยืนเป็น10 ปี ออกลูกทีปีละตัว เป็นไงคะจำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเด็กๆจำได้แล้วร้องเพลงช้างมาฝากคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้ครูจอยกับครูแอนก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาพบกัน ในวันต่อไปนะครูแอนเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ